อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ตายแล้ว อย่าไปกลัว ไปกลัวมันทำไมเราไม่ใช่คน ไม่ใช่กอซิลล่าซะหน่อย
คนก็ยากหน่อยฮัลโหล
ในที่สุดเราก็มาถึง จากพื้นที่ตรงนี้
ข้างหลังพี่
เราจะไม่โดนยิงอย่างแน่นอน มีคนอีกแล้วเหรอ ทำไมมีคนบ่อยจังวะเฮ้ย เอาละในที่สุดเราก็มาดูทันเจ้าสาวน้อยโคน
ให้เจ้าผู้กล้าฉันขอให้แกโชคร้าย
มันจะพ่นไฟไหมเนี่ย เอ๊ะทำไมมันหันมาทางนี้ละเนี่ย
มาทำนี่ทำไมดันลูกป้า
อ่ารู้สึกไม่ดีเลยเฮ้ยมันคงไม่ยิงเราหรอก
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
จากระยะนี้มันได้ตั้งใจโอ้ ไม่ได้ยิงเลยโอ้ไม่ยิง โอ้ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้มันไม่ได้ยิงมาทางเราจริงๆด้วย เต็มหน้าเลย
ก็ผิด นี่มัน
โอ้โหเต็มหน้าฉันเลย
เป็นกระดาษลูกป้ารอด้วย
ชุบทีขอร้องได้โปรด
โอ้
นายเป็นคนไทยทำไมเดินไม่พูดกับฉันฉันพูดคนเดียวมันก็เกือบครึ่งเกม
กี่แหกมัน
เอาล่ะขอบคุณมาก แหม
เฮ้ยมันเดินไป